ยัง วันนี้ไม่ได้กินตังค์หมด รอเงินเดือนออกก่อนนะ <laughs> มาม่ารอเงินเดือนออกก่อนนะ หากินหยังก่อนเด้อบัดนี้ เธอผอมมาก
ได้เล่นเป็นคนแรก
ดู คนแรกอีกแล้วแหมโอ้ย เออพี่บานิโมไปกินก่อนเลย พี่เมย์บอก หมูสามชั้นใส่อันอิหยังเกาะ อันข้าวปุ้นอุ้ยลาวไหม ขนมจีน อยากกินไข่มดแดงอุ้ยอยากกิน พี่เมย์อยากกินเหมือนกัน ผอมแต่ลงพุง เอ้า เอ้า ทำไมคนแรกกลับมาอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ คือ จี้ใหม่จะเก่งกี่โมง อุ้ยล่ะแรงมาก มานะ ก่อยไข่มดแดง น่าแซบอยู่นะ ง่วงนอนแล้วเอา พี่กิตเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ จี้ใหม่เก่งไหม เดี๋ยวก็รู้ คือได้ยินไหม หรือต้องพิมพ์ตอบ
พื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
ก่อย เก็บคะแนนมาเป็นแสน เกมเดียวก็คือสูงสุดที่ติดลบมาก็คือติดลบ70,000ก็คืออยู่อันดับสุดท้ายได้เลย เกมเดียว อันนี้ถ้าแบบไม่กู้แบบชนะวีก็หลักพัน ตาย อะไร โอ้โหอันคือมีแต่ผู้หัวหล่อแม่มาคิดไม่ออกหัวเราะไว้ก่อน ติดคอ เอาดู จะให้พิมพ์ตอบใช่ไหมคุณแซบไหวเนาะ ต้องไหวเท่านั้นนะ ไม่มีคำว่าไม่ไหวนะ เนี่ยบอกไปแล้ว เหงา คนมีแฟนจะเหงาอะไรก่อน นี่ให้คนว่าวเหงาคนเดียวก็พอเนาะ แฟนพี่มายัง คนไหน แฟนพี่คือคนไหน
พื้นที่พิเศษ
คนนั้นไง จะมาอย่าง ใครล่ะ คนนั้นน่ะ พี่ปานิโมไม่น่าจะย่อย คิดยังบออกป้ากระป๋องกับมาม่าไม่ชอบกินปลากระป๋อง คนเมื่อวานคนนั้นคือคนไหนล่ะวะนี่ เลิกงานมาแล้วอ่านเม้น ไม่เหนื่อยอุ๊ย พี่หมีคนเหงาก็จะให้ทำอะไรล่ะก็ต้องหาเพื่อนเว้าตัวเนาะมีคนเว้านะแหม่ คือทำงานก็เป็น intro บวกไบโพล่า คือพูดแป๊บเดียวที่เหลือไปท่องยุทธภพจ้าไม่พูดกับใคร คนนั้นแล้วคือคนไหน โอ้โหจะรู้ไหมนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมละนี่ผ่านไป5 นาทีคือลืมแล้วนะ พี่ดอม ใครคนไหน คนไหนล่ะเนาะไม่เอาเม้นชื่อมาเดี๋ยวรู้เลย เม้นชื่อมาหูเลยทันที ซีต้นเจ้าของพะนะซีต้นผู้ใด มีแต่คนเหมือนกันมาอยู่อุ้ย ทำไมล่ะ <sighs> เศร้า พรุ่งนี้เป็นบ้า <laughs> คนนั้นล่ะคนไหนล่ะอู้ ปวดเหตุ เขางามเหรอไป เนี่ยเมื่อไหร่จะให้รีวิวฐาน <laughs> เมื่อไหร่เสียให้รีวิวฐานนี่ หาบ่พอแต่ผักพะนะ <sighs> เศร้า เศร้าเด้อ มีคนเข้าแทรกผมใครอ่ะใครแทรกพี่กิต ฮะ กินข้าวคลุกน้ำปลา ไม่กินอ่ะมันเค็ม <laughs> เลือกกินด้วย อร่อย เล่นน้อยคอยนานเล่นเดี่ยวเลยเล่นเดี่ยวแต่ว่าอย่าไปห้อง 2M กับ 5M เพราะว่าจะเจอแบบตึงๆทั้งนั้น ดูคนแบกเกมหนึ่งกินข้าวเปล่า <sighs> ว่าสิดังไฟกะย่านหอดาแมว ดังไฟ ปิ้งข้าวอ่ะเขาจีใส่เกลือแมว พูดไปก็อยู่เล่นเนี่ยฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
หมั่นไส้ ตับคนไหนเดี๋ยวบอกให้คือคนไหนก่อนพิมพ์ชื่อมา เป็นคนกรุงเทพ
เล่นเป็นคนที่
เป็นคนกรุงเทพ ตอนนี้เป็นคนว่าวเป็นโอ้ยบุแม่ ตอนนี้เป็นคนกรุงเทพแล้ว พี่กีดเป็นคนเล่นเหรอ เดี๋ยว คุณครูทำไมว่าไม่พอเลยฮะ ทำไมคุณครูว่าไม่พอเลยดู คุณครูทำไมว่าบทเพอเลย อุ๊ย ริมโขงคืออยู่หนองคาย บึงกาฬ สกล น้องกีดเล่น มาพูดน้องกีด น้องกีด น้องกีด ได้มา3 อัน ในประกาศ คืออันไหน นครพนม น่าสน เดี๋ยว คือคนไหนจะบอกว่าคนเสื้อชมพูนะ ใครส่งอะไรมาตอนไหน ไม่รับรู้ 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 อย่า ไม่รับงาน อย่าส่งมา แพ้อีกแล้ว นิ้วเบียด นิ้วเบียดคืออะไร แถวนาวา นาวาคือตรงไหน คันนายาว นาวา นาวาอะไรอะ นาวาอยู่ใส่ ฮะ อันคือบ่เคยหูจักเนี่ย ได้จี้ดีทำไมถึงแพ้ มันยังไม่เห็นเลยว่าจี้จะออกกี่โมงหรือว่าเราต้องไปสลับตำแหน่ง คือแพตตี้จะไปอยู่ไหน คือสรุปแล้วแพตตี้จะไปอยู่ไหน ฮะ อยู่นาคนชื่อวา ก็เลยว่าหน้าว่า เอา พอๆกัน เอา แต่ละคน เอามีใครยังไม่กินข้าวไหมไปกินข้าวเด้อ อยู่กับพี่พนาโอย <laughs> นัดตีด้วย เอาอย่าใช้ความรุนแรง เพราะว่าความรุนแรงไม่ใช่ทางออกสำหรับปัญหา จี้ไม่ จี้ใหม่ไง จี้ใหม่มาก นวดได้ แต่ว่าน่าจะได้แอดมิด <laughs> น่าจะได้แอดมิด อุ๊ย อันนี้คือชวนไปสอง อันนี้คือชวน อันนี้คือชวน ป้าดยัน ไม่กลัวเห็นตัวจริงแล้ววิ่งหนีแทบไม่ทันน่ะ
พื้นที่พิเศษ
อย่าบอกว่าคนใส่เสื้อสีชมพู พี่หมีคืออันเดียวกันปะ ทำดาร์กโอ้พี่บาดิโมทำไว้แต่ก็ไม่ได้เล่น ยังดี
หยุดพัก
โดดทำไม
เก็บไว้ใช้
คนแบกเริ่มจะปวดเฮดกับเราละ
อ๋อ
ใส่เสื้อสีขาว เดี๋ยว อะไรคือใส่เสื้อสีขาว <laughs> ใส่เสื้อสีขาวคืออย่างอะ เบ้าดังเกิน ไป คนละคน อ้าว คือยังมันน่าจะยังไม่ขึ้นพี่หมีถ้าสมมติมันขึ้นเดี๋ยวมาเว้าไม่เด้อสันเด้อ เห็นไหม ไม่ติดตามก็ ไม่รู้เรื่อง พูดกับใครไม่รู้เรื่องด้วย
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้ย เยาว่า หาคนพาเที่ยวพะนะอ้าว ไม่มีอ่ะ มีแต่แบบ นั่งเศร้าๆไปวัน อยากหาที่เที่ยว โยนอะไรไม่ได้โยน คือตั้งใจเล่นมาก ตั้งใจเล่นมาก ไม่ได้โยน คือตั้งใจเล่นเกินร้อย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปกับพี่ไหมเอ่ยไปกับพี่ไหม ทำไมต้องดู อ่ะ มีคนสงสัย คุณแซบ ทำไมต้อง
ถามเลย
ชื่อนี้ พี่แบกไหมอุ้ยพะนะ ใส่มัดเดียวกับอุ้ย พะนะ เดี๋ยว คือ ไม่คิดที่จะเปลี่ยนให้คนอื่นเดินคนแรกบ้างเลยเหรอ ฮะ งงมากคุณนะ คือจะให้เดินแต่คนแรก แต่ถ้ามีเพชรก็จะว่าไปอย่างก็คือจะแบบเดินคนแรก แต่ อันนี้คือไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
ตาฉันแล้ว
ตามหาคนนั้น คนนั้นคือคนไหน วันทัศน์อุ้ย เน็ตช่างไม่เป็นใจเหลือเกิน ออฟดีๆ ไม่ใส่แล้วพี่ปอ มันได้อันนี้มา มันได้อันนี้เดี๋ยวถามให้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
คุณแซบน่าจะไม่ได้ยิน ทำไม โอ้พิมพ์ไม่ทันแป๊บ เอ้าไม่ อะไร คุณปอคนสวยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพิมพ์ต่อก่อนเด้อ ใครจะอยู่ก็อยู่เด้อ เพราะว่าเราถามแล้วมีคนให้ถาม ทำไมชื่ออะไรนะ ดู นั่นบ่ตอบอีก ถ้าเบิ่งเด้อ คือเมื่อกี้กู้ให้แล้ว ยังโอ้โห 5,500เดี๋ยวจะกู้เพื่อคุณแซบแต่ว่าจะได้เดินไหมอีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้จะตั้งอะไร อ๋อเขาบอกว่าไม่รู้จะตั้งอะไรเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วไง อันเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วแม่เอา ไปแบกพี่ปอยังไม่มาแบกเลยพี่ปอไม่ได้มาเล่นต่อแต่ว่าตอน เห็นพี่ปอออนตอนเที่ยงน่าจะเข้ามาทำอะไรสักอย่าง เห็นไหมพี่เตยรู้ เปลี่ยนไปเรื่อยหัวนะ พี่กิจจะไปนอนแล้วเหรอ โอเคบ๊ายบายจุบูจุบูจุบู เหนื่อยเกินไม่ไหวคือแบกไม่ไหวแล้ว พี่ปอบอกว่าแบกไม่ไหวแล้วแล้วมี อ๋อมีคนที่สงสัยชื่ออันนี้นะอันนี้คือคำตอบ ไม่รู้จะตั้งอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยตั้งให้หน่อยอ่ะนี่บอกให้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือกู้มาแล้วไม่ได้เดิน คนไหนคือพิมพ์ชื่อมาได้ไหมจะได้รู้ว่าเขาคือใครกันนะ ฮึ พี่นอมคือคนไหนอย่าบอกว่าคือพี่กิตที่เปลี่ยนชื่อพี่กิตอ่ะ พี่กิตใช่ไหม ใช่ไหม พี่กิตแหละ พี่กิตไปเปลี่ยนชื่อมาไงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรเปลี่ยน เป็นตัวเองปัจจุบันแล้วไปนอนแล้วตอนนี้จะไปนอนแล้ว พี่นอมคนที่แท็กพี่นอมเมื่อวานคือพี่กิตไงพี่กิตที่บอกว่า อะไรนะชื่อเปลี่ยนชื่อว่าอะไรนะที่ใส่เสื้อแดงใช่ไหมอันใส่เสื้อแดงๆอ่ะแมนบอมอันนั้น KRIT 2530แล้วเปลี่ยนเป็นน้องกิตทำคุณแม่เสียใจแล้วก็รูปอีโมจิร้องไห้น้ำตาตก1 เม็ด ที่ฝั่งไหนอะฝั่งใดครั้งนึงอะ มั่ว ไม่จริง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโปร เปลี่ยนไม่เหมือนเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
อุดหนุน อุดหนุนด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
คุณแซบ จะไหวไหมนี่ เปลี่ยนทำไม
Double 12
ตอนนี้คือมีพี่เตยกับพี่หมีคือพูดกันรู้เรื่องสองคน และนี่คือ <laughs> พูดไม่ได้ เดี๋ยวขออ่านในใจก็แล้วกัน
ส่งพื้นที่พิเศษ
คือจะส่งอันไหนให้ JR JR อยู่ปะนี่ คือ JR เข้ามาดูคนแรกเลยนะ จากที่ไปเลื่อนดู แต่ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรเลย JR เนี่ย
ส่งพื้นที่พิเศษ
มีใครอยากส่องไหมล่ะ มีใครอยากส่อง JR มาเนาะนี่ ว่าจังได <laughs> เอาล่ะทำไม